สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ toomtato มาเรียนภาษาไทยด้วยกันนะคะ Welcome to toomtato. We will enjoy learning Thai together. Let's go! อักษรไทย อักษรไทย
Thai alphabets.
พยัญชนะไทย พยัญชนะไทย
Thai alphabets.
ก ก ขอ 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 คอ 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 งอ งอ จอ จอ ฉอ ฉอ ชอ ชอ ซอ ซอ ชอ ชอ ยอ ยอ ดอ ดอ ตอ ตอ ถอ ถอ ทอ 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 นอ นอ ดอ ดอ ตอ ตอ ถอ ถอ ทอ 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 นอ นอ บอ บอ ปอ ปอ ผอ ผอ ฝอ ฝอ พอ พอ ฟอ ฟอ พอ พอ มอ มอ ยอ ยอ รอ รอ ลอ ลอ วอ วอ สอ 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 หอ หอ ลอ ลอ อ อ ฮอ ฮอ ขอบคุณที่มาเรียนภาษาไทยด้วยกันนะคะ Thank you for learning Thai together.